ตอนที่สามสิบสาม พวกเราหมาป่าสีน้ำเงิน ดาบของท่านพอลวายผู้ซึ่งจะได้เป็นสิงโตสีน้ำเงินคนถัดไป จะไม่วิ่งหนีหางจุกตูดแบบนี้หรอกจริงไหม จงวิ่ง วิ่งจนกระทั่งเท้าของพวกแกแดงเถือกวิ่งจนไฟลุกขึ้นมาแล้วถ้านั่นยังไม่พอก็จุดไฟใส่ร่างกายตัวเองแล้วก็วิ่งต่อไปซะ มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณหนูจะตายหรือเปล่า จงเอาชีวิตของพวกแกเป็นเดิมพัน แล้วทำให้เมืองนี้ทั้งเมืองกลายเป็นเถ้าถ่านไปซะ เฮ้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 ท่าทางพวกมันพยายามจะทำอะไรบ้าๆอยู่นะ ฮะหมายถึงอะไร ไอ้พวกชั่วนั่น ฮ่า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 เผ่าพันธุ์ที่บ้าคลั่งกว่าพวกเดมอนก็คือพวกมนุษย์เนี่ยแหละฮ่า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 ไม่ว่าพวกมันจะพยายามทำตัวล่มลึกแค่ไหนแต่นี่ก็คือสันดานที่แท้จริงของพวกมัน เหลือพวกหมาป่าสีน้ำเงินแค่สามคนแต่ฉันยังไม่เห็นพวกเขาเลยแต่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือคัมภีร์เวทนั่นอยู่ในมือของพวกเขาอย่างน้อยก็เป็นคัมภีร์เวทระดับหกดาวแน่ถ้าพลาดเพียงแค่นิดเดียวเมืองทั้งเมืองจะกลายเป็นทะเลเพลิงฉันอยากรู้นักว่าพวกแกจะสามารถหยุดนี่ได้หรือเปล่า ถึงแม้มันอาจจะสายไปแล้วก็ได้นั้นนะ จง อา ผมก็คิดไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่บนภูเขาน้ำแข็งแล้วล่ะนะแต่คุณนี่มันไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหม ไม่นึกว่าไอเทมที่ผมมอบให้คุณเอาไว้ใช้หลบหนีแต่คุณกลับเอามันมาทำแบบนี้แทนแต่ฉันว่าเกรด A บวกที่ฉันได้จากวิชาการสร้างคัมภีร์ก็ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวเชียวคัมภีร์เวทสำหรับล่องหนนี่ทำงานได้เยี่ยมจริงๆตายซะ จงแช่แข็ง แกนี่มันก็พยายามเหลือเกินนะทำไมถึงต้องดื้อด้านขนาดนี้ทั้งที่ไม่ว่ายังไงแกก็ไม่รอดแน่อ้าวแล้วหน้าแกไปโดนอะไรมาล่ะแกโดนตัดแขนไปเฉยๆไม่ใช่หรือไง จริงๆหน้าตาแกก็ขี้ริ้วขี้เหร่มาตั้งแต่แรกแล้วแต่ตอนนี้ยิ่งข้อทุเรศเข้าไปใหญ่เลย ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วด้วยมาจบเรื่องนี้กันเถอะแกคิดว่ามันจะจบแค่นี้หรอ อะไรอีกแกลืมอีกสามคนไปแล้วละสิ ในขณะที่แกกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับฉัน ลูกน้องของฉันก็คงเตรียมการเสร็จสิ้นแล้ว ถึงแม้ฉันจะพ่ายแพ้ให้กับแก แต่พวกเราหมาป่าสีน้ำเงิน ดาบของท่านผู้นำไม่มีวันล้มเหลว แกพลาดแล้วไอ้นักเวทที่นี่จะกลายเป็นนรกที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง ฉันจัดการพวกมันไปแล้วจ้า ฮะ อะไรนะ ก็แกบอกให้ฉันใช้เวทมนต์ที่ฉันมั่นใจมากไม่ใช่หรือไง จง แทงทะลุ ดูเซ่ไพ่ตายของแกน่ะไม่เหลือแล้ว เป็นไปไม่ได้ นี่ต้องเป็นมุกตลกงอกๆของแกแน่ คุณหนู ได้โปรดฟังผมก่อนครับถ้าถ้าคุณหนู ใช่แล้ว ถ้าคุณหนูไว้ชีวิตผมนะ ผมจะพูดเรื่องดีๆของคุณหนูให้ท่านพอไว้ฟังเยอะๆเลยครับ จริงๆตอนแรกพวกเราได้รับคำสั่งแค่ทำให้คุณหนูกลัวเพียงเล็กน้อยแล้วก็ให้พาตัวคุณหนูไปหาท่านหลอดเองครับผมเป็นถึงหัวหน้าทีมสามของหมาป่าสีน้ำเงินเลยนะครับดังนั้นผมมั่นใจว่าท่านหลอดต้องฟังหยุดทำให้ชื่อเสียงของตระกูลวายแปดเปื้อนได้แล้วขอโทษด้วยนะคะฉันหัวร้อนไปหน่อยผมกะจะยกให้คุณจัดการอยู่แล้วล่ะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วคุณบาดเจ็บที่ไหนหรือเปล่าครับฉันไม่เป็นไรค่ะร่างกายของคุณคงตกใจมากเลยโปรดรอสักครู่นะครับริกว่าไงครับคุณช่วยไว้ชีวิตหมาป่าสีน้ำเงินสักหนึ่งคนได้ไหมคะฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนอัศวินของตระกูลมักจะรักษาระยะห่างของพวกเขาจากคนที่ไร้พรสวรรค์อย่างฉันถึงแม้พวกเขาจะให้ความเคารพแต่ก็เป็นเพราะฉันเป็นลูกสาวของสิงโตสีน้ำเงินมันก็เท่านั้นเองแต่สำหรับหมาป่าสีน้ำเงินของท่านลุงพวกเขาก็แสดงความเคารพบ้างไม่เคารพบ้างและเอาแต่จ้องมองฉันอยู่ตลอดเวลาด้วยสายตาที่น่าขนลุกจนเลือดลมเดินไม่สะดวกดูถูกนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขารู้สึกกับฉันแต่ ทำไมแกถึงไว้ชีวิตแค่ฉันคนเดียวเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีใครคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตเอาไว้ทำหน้าที่คอยส่งข่าวนะสิพวกหมาป่าสีน้ำเงินพวกนั้นกำลังหวาดกลัวฉันแล้วส่งข้อความไปถึงท่านลุงว่าตำแหน่งสิงโตสีน้ำเงินจะไม่มีวันเป็นของเขา แน่นอน ถ้าจะพูดกันให้ชัดๆ พวกเขากำลังกลัวริก ถ้าฉันมีอำนาจ และพรสวรรค์แล้วก็ ไม่สิ ตั้งสติหน่อย ฉันจะเอาแต่คิดเสียใจแบบนี้ไปตลอดไม่ได้ การจะได้พลังมา ฉันต้องเปลี่ยนทัศนคติที่อ่อนแอทิ้งไป คุณจะไปที่ไหนหรอครับ ฉันจะไปที่เมืองคานอย ที่ที่ท่านพ่อของฉันพักฟื้นอยู่ค่ะ เพื่อวางแผนในอนาคตต่อไป คุณจะเพิ่มกองกำลังของคุณหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ ฉันจะพยายามขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าของท่านพ่อ ที่พวกเขาติดหนี้บุญคุณท่านพ่ออยู่นะคะ เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากครับ ไม่มีใครกล้าแตะต้องสถานที่ที่สิงโตสีน้ำเงินอยู่หรอกครับ ใช่ค่ะ ถ้าสิงโตสีน้ำเงินอยู่ที่นั่นนั้นนะ ถ้าท่านพ่อไม่ตื่นขึ้นมา ก็คงจะยากที่จะเอาชนะสงครามครั้งนี้ได้ พวกเราอาจจะพอมีโอกาส ถ้าท่านริกช่วยพวกเรา แต่สิงโตไม่สามารถคบหากับนักเวทได้ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันไม่สามารถติดหนี้บุญคุณท่านริกมากไปกว่าตอนนี้ได้แล้ว ฉันไม่อยากจะจากเขาเลย แต่ฉันควรบอกลาที่นี่แล้วล่ะ เอานี่ไปสิครับ นี่คืออะไรคะ งานวิจัยหรอคะ ขอโทษสำหรับความอวดดีของผมนะครับ แต่ผมได้ยินมาว่า อาการป่วยของสิงโตสีน้ำเงินที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่ คล้ายๆกับโรคอุดตันครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยได้ไหม แต่นี่นะเป็นวิธีการรักษาโรคอุดตันครับ อะไรนะคะ